สวัสดีครับพบกับพี่อุ๊บครับ
สวัสดีครับพบกับจ่าไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าวครับวันนี้
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบายแฟนจ๋าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะให้เลขท้ายสองตัว
อ่าพี่อุ๊บครับมาผิดรายการไหมเนี่ยครับ
ไม่ฮะ
ไม่ใช่รายการร้องเพลงนะครับ
เดือนนี้ครบรอบสามสิบปีของราชินีลูกทุ่งของไทยพุ่มพวงดวงจันทร์รู้จักไหม
ครับ รู้จักครับ
อืมเป็นไงบ้างเพลงเขาดังๆมากแล้วพูดตรงว่าเป็นตำนานลูกทุ่งของไทยเลยแม่พึ่ง จบป สี่ อ่านหนังสือแทบไม่เป็นเขียนหนังสือแทบไม่ออกแต่ร้องเพลงได้และเพลงได้รับความนิยมทุกเพลงอ่าแม่พึ่งเกิดวันที่สี่สิงหาคมสองห้าศูนย์สี่เสียชีวิตวันที่สิบสามมิถุนายนเดือนนี้สองห้าสามห้าสิรินะฮะที่เสียชีวิตก็สามสิบปีถ้าตอนนี้อยู่อายุก็หกสิบย่างหกสิบเอ็ดค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะคะตัวเลขทั้งนั้นค่ะเพราะแม่พึ่งให้ทุกปีค่ะเดี๋ยวจะมีการจับไหด้วย
ครับผมผมขอถามได้ไหมคือผมรุ่นรุ่นเก่าครับคือคงไม่ทันอ่ะ
อืม เธอรุ่นไหนเธอรุ่นเก่าไหนเธอรุ่นไหน
คือ ก็
รุ่นอันธพาลพอ
พี่อุ๊บรุ่นรุ่นเก่าไงผมผมรุ่นใหม่ผมไม่รู้นะผมถามว่าเออ
อ๋อนึกว่าเธอรุ่นเก่า เออเออ ว่า
เออเสียชีวิตจากอะไรครับ
ก็เป็นโรคเขาเรียกโรคอะไรโรคโรคโรคพุ่มพวงที่ที่มันน้อยคนที่จะเป็นนะนะเกี่ยวกับระบบทางเดินในตัวของตัวเราอ่ะเรื่องป่วยไม่ต้องไปพูดถึงนะ
อ๋อ ครับ
เราพูดถึงอ่ะคุณงามความดีผลงานของเขาดีกว่านะครับ
ครับ มีมีผลงานเพลงกี่เพลงครับที่ที่พี่อุ๊บทราบมา
โอ้เยอะเป็นร้อยๆเพลงแล้วก็เป็นนางเอกหนังด้วยเล่นหนังไทยประมาณยี่สิบกว่าเรื่องแล้วเป็นนางเอกละครด้วยก็มีผลงานที่ดีนะฮะแล้วก็ สามีเขาคือพี่ปุ้มคุณไกรสรก็สนิทกันน้องเพชรพุ่มพวงก็สนิทกันเป็นลูกชายนะฮะแล้วก็พูดตรงว่าตอนนี้ก็จะมีงานปีนี้นะฮะจัดที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเริ่มงานตั้งแต่วันที่เขาบอกเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบถึงสิบแปดเลยฮะนะที่วัดทับกระดานก็จะมี ศิลปินมาร้องเพลงมีการเปิดร้านรวงแล้วที่สำคัญก็มีการเปลี่ยนชุดเพราะว่าปีนี้เห็นบอกว่าน้องสาวโอ่งสลักจิตก็นำชุดเป็นอะไรนะชุดแขกเขาชอบชุดแขกสีม่วงเครื่องประดับพร้อมเลยเพราะว่าคุณพุ่มพวงแม่พึ่งของเราชอบชุดสีสดๆปกติก็ที่วัดกรุงเทพก็จะมีวัดภาษีแต่ก็จะมีการทำบุญตอนเช้าวันที่สิบสามซึ่ง
ก็มีการจัดทุกปีแบบนี้ใช่ไหมครับ
ปีนี้ไม่มีจัดทำเพราะด้วยเหตุการณ์โควิดมันยัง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 สุ่มเสี่ยง
ครับ
ก็จะมีการทำบุญตอนเช้ามีพี่ปุ้มไกรสอนสามีแล้วก็มีลูกชายน้องเพชรมาร่วมด้วยซึ่งพี่จะไปร่วมในวันที่สิบสามที่วัดภาษีเอกมัยถ้าใครร่วมก็ไปด้วยนะฮะอันนี้เรามาคุยเรื่องตัวเลขกันดีกว่า
ครับ ครับอ่า มันเป็นยังไงครับทำไมถึง
<laughs> จริงๆ
เวียมาตัวเลขครับ
พูดตรงๆนะ พอถึงวาระ วันครบรอบของอ่าราชินีลูกทุ่งพี่พึ่งของเราแม่พึ่งของเรานะฮะก็จะมีตัวเลขมาเลยแล้วที่ตรงๆนะทุกปีจะออกนะไม่อายุไม่ครบรอบปีก็พศวันเดือนปีเกิดสลับหมุนเวียนไปมาหรือจับไหเคยสองปีซ้อนจับสามตัวตรงเลยนะอ่าพี่ปุ้มจับแล้วก็จับเสร็จก็ชูเลยแล้วก็ทีวีก็โค้ดปรากฏว่าออกจริงๆไม่เชื่อจะลบหลู่ก็เป็นที่พึ่งทางใจของคนไทยทั้งประเทศนะเพราะว่าพูดตรงๆที่พึ่งที่สุดท้ายตอนนี้ก็คือหวยใช่ไหมฉันก็ยังพึ่งเลย
ครับ
แต่ก็มีโชคเพราะว่าพี่อุ๊บกับตัวเลขเนี่ยเป็นของคู่กันก็ถือว่าตรงนี้มันอยู่ที่อ่าอะไรสิ่งที่เราทำไปด้วยอยู่ที่จิตใจของเราด้วยว่าเราสร้างบุญมากแค่ไหนนะฮะตรงนี้แต่เราก็ต้องคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆจะมาเข้ามาหาตัวเพราะว่าอย่างคุณพุ่มพวงนะเราเป็นราชินีลูกทุ่งนะฮะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะมีการประกวดร้องเพลงนะฮะในแต่ละเวทีก็จะใช้บทเพลงของแม่ผึ้งมาใช้ในการขับขานร้องประกวดกันอยากฟังไหมจะร้องให้ฟัง
ครับ ครับ อ่ะลองสักนิดนึง
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รังว้ายจะร้องได้เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวร้องได้เพลง
โอเคครับ
คือเวลาประกวดเวทีใหญ่นะเขาก็จะนำบทเพลงของแม่ผึ้งมาหากินกันผู้ชายก็ร้องได้ผู้หญิงก็ร้องแม่สิตางอะชอบร้องเพลงโลกของผึ้งอะโลกของผึ้งน่าสงสารมากแล้วแกตอนนั้นผมก็มีเหมือนนกเลยแกจำได้ไหมที่ดูใน
ครับ
TikTok อะแก
ครับจำได้
น่าสงสารแกมากเลยเนาะเหมือนตัวอะไรนะ
ครับ
<laughs> นี่อย่าว่าแม่ก็อย่าลืมนะครับปีนี้นะครับเราก็ร่วมทำบุญให้กับคุณแม่ผึ้งแล้วก็ขอให้ทุกคนมีโชคดีมีชัยกับเลขของแม่ผึ้งด้วยอ่ะสุดท้ายเจ้าไทยมีอะไรจะบอกไหม
ครับ ครับ ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับยังมีที่พึ่งทางใจ <laughs> ก็วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนี่แหละครับก็ให้ทุกคนนะครับก็ รับโชคไปเต็มๆเลยนะครับรวยๆครับ
จากแม่ผึ้งนะครับโอเคครับ